ไลฟ์นะครับ Facebook Live XM Xenonmania สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโปรเจคเตอร์รุ่น Premium 2 แต่วันนี้ผมขอเทียบกับ Mercedes-Benz CLA W117 Facelift LED โรงงานครับ วันนี้ขอจัดที่ระ
ยะเดิมครับ 7 เมตร 1 2 3 4 5 6 7 7 เมตรครับ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณ วัดที่ลูกแก้วนะครับ อันนี้ โปรเจคเตอร์รุ่นพรีเมียม2ครับ ก้อนเล็กครับ แต่กำลังวัตต์สูงครับ ไฟต่ำ 50 วัตต์ ไฟสูง 57 วัตต์ สว่างเหลือเหลือ เดี๋ยววันนี้เรามองมาเทียบแสงกับ LED Mercedes-Benz CLA W117 อันนี้ LED Adaptive โรงงานนะครับ โคมคู่ละเป็นแสนครับ จัดไปครับ อันนี้ปิดตาหนึ่งแล้วกันครับ ลูกหนึ่งเจอลูกหนึ่งครับ เสมอกันครับ ปิดตาหนึ่ง ดูแสงครับ ต้องวัดไหมครับ อย่างนี้ต้องวัดไหม ที่ระยะ 7 เมตร
จัดไปครับ สังเกตนะครับ ก็ไม่กระจุกกลางเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ค่อนๆไปทางบนนะครับ อันนี้เอาจุดไหนดี ลองดูทีละจุด จุดนี้เท่าไหร่ 500 500 เท่าไหร่ 400 400 300 ครับ อันนี้ รู้สึกว่าจะน้อยกว่า CLS เมื่อวานหน่อยนึงนะครับ แต่ถามว่ามันใช้งานได้ไหม มันก็ใช้งานของมันได้นี่แหละครับ เพราะมันเป็น LED ของ Mercedes-Benz Adaptive LED โรงงานครับโคมคู่ละเป็นแสนนะครับ อันนี้ลองเทียบกับรุ่น Premium 2 ครับ 7 เมตรนะครับ 7 เมตร สังเกตครับแสงสม่ำเสมอนะครับ สว่างทุกจุดครับทุกจุด ลงพื้นจริงเขาเรียกสว่างระเบิดระเบ้อครับ อันนี้ลองจุดนี้นะครับ เท่าไหร่7 เมตร 1,500 1,700 1,600 1,600 1,500 1,600วันนี้ย้ำอีกครั้งนะครับ LED รุ่น Premium 2 ค่าไฟต่ำวัตต์ 50 วัตต์ ไฟสูง 57 วัตต์ครับ วัดที่ระยะ 7 เมตรครับ ที่ระยะ 7 เมตร เทียบกับ Mercedes-Benz CLA W117 Facelift LED โรงงานด้วยนะครับคันนี้
ขอสรุปนะครับ ขอสรุป ยังไงก็สู้ Premium 2 ไม่ได้ แต่ถามว่ามันสว่างไหมอย่างที่ผมบอกทุกคลิป มันสว่างแล้วครับ เพราะมันเป็น LED โรงงานครับ รถคันนี้ไม่เพิ่ง 3-4 หมื่นเองนะครับ เขาใช้ได้ไม่มีปัญหาครับ ครับ แต่ Premium 2 มันดันสว่างกว่า อย่างที่ผมย้ำทุกคลิปครับ ต้องการสว่างแค่ไหนจัดเท่านั้นครับ ไม่จำเป็นต้องเลือกที่สว่างที่สุดครับ เอาที่เราใช้แล้วโอเคที่สุด เราจ่ายแล้วโอเคที่สุด ถ้าคุณตังเยอะอยากซื้อของแพงๆก็จัดไปครับ ไม่มีใครว่าครับ เสียเงินแล้วเต็มที่ครับ แต่ถ้าต้องการของดีราคาถูกมาทดสอบแสงเจ้า Premium 2 ตัวนี้ก่อนได้ เพราะมันราคาขี้หมาเหลือเกินครับ เทียบกับคุณภาพที่คุณได้นะครับ ผมแนะนำว่ามาทดสอบแสงได้ด้วยตัวเองที่หน้าร้านด้วยมิเตอร์นี้แหละครับ เอามาเองก็ได้นะครับ มาวัดกับรถลูกค้าเลยครับ มาวัดดูว่าเป็นอย่างไร ไม่สว่างก็ไม่ต้องซื้อ ขอให้มาลองวัดดูก่อน ท้าให้มาลองวัด รับรองได้เสียตังค์แน่ครับ เพราะมันราคาขี้หมาเหลือเกิน ต้องการให้รีวิวเทียบกับรถรุ่นอะไรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมจะพยายามจัดให้ได้ทุกรุ่นครับ ระยะ 7 เมตร 5 เมตร จัดให้ได้หมดครับ ขอบคุณครับ